สวัสดีค่ะแฟนเพจหมอลำนางฟ้าธิดาพรค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวพี่น้อง อันนี้พระเอกค่ะรอที่สุดในวงค่ะเมื่อนี้รอร
ย่องแล้วรถ
เหมือนหมอลำคณะนี้มีข่อยงามกว่าหมู่
อย่องเอา เพราะว่าเพราะว่ามีเล่าอยู่ผู้เดียวค่ะก็คือหมอลำธิดาพรนี่แหละ
นอก นอกนั้นก็แม่นนักดนตรีเห็นปะ
แล้วนั่นก็แม่นักดนตรีค่ะรอที่สุดในวงค่ะพูดนะ
เออมาหาน้องคอดได้บัดนี้
จันนิดค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ กินข้าวครับผม
อันนี้คู่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
พูดนะ
โอ้ย
อันนี้ใส่คอสอินดี้
<laughs> น้องคอสอินดี้ครับผม
สวัสดีครับ
พี่จีค่ะ
คอสอินดี้ว่ะ
แผนกกับข่าว
กินนี่ยังบอกมู
น้องคอสอินดี้
แผนกครับแผนกครับเขาจังได้ร้องเพลงอยู่ไหม
โอ้เด <laughs> นางเอกไหม
แม่
จำเป็นจำเป็น
แม่พญา
นางเอกแม่พญาค่ะนางเอกแม่พญาหมอลำธิดาพร
แม่กินข้าวกับ
ไม่ได้กินข้าวกับ
ที่เบา ที่เบาหวานที่สุดนี่ที่นักร้องเบาหวาน
ทีมเบาหวานค่ะกินข้าวกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องปิ้งไก่ข้าวส้นกวางแล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะแล้วก็มีบักขามกับบักแข้งเอามาเสริม
นางเอกไหม ผู้ใดนางเอกไหม
นั่นเดี๋ยวนางเอกไหมนี่นั่งอยู่
อ๋อเปิดตัวเมื่อไหร่
แม่พญาไหม
เมียพญาแม่
นาง แม่พญาโอแม่พญานางเอก
เปิดตัวจะเปิดตัวเมื่อไหร่
อยู่ในซอมเบิงเลยเปิดเรา
อ๋อเปิดตัวในซองอันซ้อมเบิงเดอร์ของอาจารย์หนองเด้อค่ะ
เปิดแล้วเด้ อืม ทีมเบาหวานตัวทุกนี่
ทีมเบาหวานขึ้นทีมความดันเบาหวานขึ้นค่ะตอนนี้กินข้าวอยู่ค่ะ
ฝาก
เขามีเอฟ
ฮะ
ซี ทีมเบาหวานแล้วเด้
ฝาก แฟนเพจมาติดตามเหมือนนางเอกไม่เนี่ย
โอ้ย ฝากแฟนเพจอันแฟนเพจธิดาพรอันเพิ่นติดตามจังหวัดจักซองสามช่องน้ำกันบ่เด้มื้อนั้นน่ะ
นาง โอ้ยครับครับขอบพระคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ เบิ่งทั้งของธิดาพรเบิ่งทั้งซ้อมเบิ่งเด้อซั่น ลูกค้าปลาทูก็ว่าอันข้อยเห็นเจ้าว่าซั่นข้อยเห็นเจ้าอยู่ในซองอันซ้อมเบิ่งเด้อว่าซั่นเอ้า
นี่ เอา
เห็นหมอลำว่าซั่น
ไม่พ่อมึงกันบองนี้สักเดียว
ไปโพบบังหันบางนี้เนาะอาจารย์
โอ้โหสมอง
คนดังแห้งแน่เนาะ
หมอลำจอนเนาะ
อาจารย์สิว่า
จังจังไรเฮียโพไก่ขนาดนี้บัดนี้
หมอลำจอนจัด
เอาคือมีตุ่มหูข้างนึงบาดนี่แม่หยัง
อ้าว
พระถังซันจังบ่
หูเบา
หูเบาโอ้
หูเบาโอ้
โอ้มันเน่าบัดนี้มันเน่า
เอาอาจารย์มีหูหูอยู่ติ
เมื่อไปหาเอาลนเอาลนซ่าหลานมาเขียนกัน
ฮะ สดผู้เดียวละแกงหน่อไม้น่ะนะ
คือหมา บ่ได้หนีบเอาเด้นี่หูคักๆเด้อ
เอาแกงน้องไม้เลยคือใส่บักตนเพราะว่า
เจาะหูเจาะเจาะ
เออบักต้นอยู่ใส
ไม่ใช่บักเอือ
แกงใส่บักอื้อใส่บักบัว
เอา
แต่น้อยมึนแม่หมู่มัน
ยากำลังแกงอยู่ยาถามว่า
ลอยเจาะมา
เต้
อืม
กินนั่นแกงน้องไม้ว่าสั่นลองเพิ่นยองอย่านั่งอยู่หั่น
นอนหลับๆอยู่ลอยเจาะเขาแหม
พระเอกยังคือสดคำใหญ่แต่ฮั่นบัด จงไว้นางเอกกินนะเด้อแกงหน่อไม้น่ะนะ
อืมเอาเค้กมาเอา พ่ออยู่ตำหุ้งเนาะ
ฮะ
อืมชอบ
กิน
เดี๋ยวเค้กมาตำ
ยังเอา
ซ่อนกลาง
หุ้งกัน
ค่ะขออนุญาตกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้กินกินร้อนซ้อนกลางค่ะ
ซ้อนไผ่ซ้อนมัน
ซ้อนไผซ้อนมันคือเก่าล่ะพี่น้อง
บ่แม่น
ว่านี่เดี๋ยวซ่อนกลาง
อืมย่อย่อใช่ก้ม
ซ้อนกลาง
นี่ก็ดี
ขึ้นยุคขวบเจ้
ซ่อนหนึง
ซ้อนขอบ
นี่ก็ซ่อนหนึง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ก็ซ่อนกลางต้น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อืม
กระถือไปนั่นต้นละ
อืม
กินซ่อนนี่เขาเอื้อนซ่อนขอบต้นต้น
มื้อนี้มีซ้อนขอบซ้อนกลางค่ะยุดนี่ล่ะ
เอา
ยับ เบิดละ
กินแล้วก็มาว่าง
เอา
ยังเบิด
ลงหนีคือเขา
ไก่บ่ อ๋อลูกเขาจะเอาไก่
เอาซ้อนไปซ้อนมันอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ซ้อนไปซ้อนมันนั่นล่ะ
ขออนุญาตกินข้าวได้อพี่น้องเด้อแล้วติดตามเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปค่ะ
กินแล้วเน็บกินอะไรไป